โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นArena Breakout นะครับอยู่กับผมคาบูคาบ่นะครับวันนี้นะผมก็เล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็ได้ไปเจอโหมดหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในรหัสคาบูคาบ่ไอคาบูคา บอโบไม้นั่นแหละ ก็ ตอนนี้ ผมก็ได้เจอแบบหนึ่งโหมดแบบโหมดหนึ่งนะครับเป็นโหมดหาเงินนะครับเป็นโหมดที่สุดยอดมากนะครับมันสนุกจริงๆนะครับทุกคนก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ มันก็จะมีเซตแบบเริ่มต้นกับเซตพรีเมียมนะครับส่วนผมก็จะเอาเซตพรีเมียมไปนะครับ แล้วก็ ไปลงกันนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า เหมือนแบบ 10% นะครับ ที่กดไลค์นะครับ เพราะว่า เอ้ย1 ใน 100นะครับที่กดไลค์นะครับ ก็ ถ้ามีคนดูประมาณ600ใช่ไหมก็จะมีคนกดไลค์นะครับ เป็น1คน1เอ้ยเดี๋ยว600ใช่ไหม ก็จะมีคนกดไลค์นะครับ อยู่6คนนะครับ หรือ มีคนดูอยู่100คนก็1คนนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ อยู่ตอนนี้ผมอยู่ในรหัสรองนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะเล่นโหดและตึงแค่ไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ส่วน ID นี้เนี่ยผม เล่นในแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งไม่มี gyro นะครับแท็บเล็ตผมแบบ เหมือนจะดูกากๆนิดนึงนะครับทุกคนถ้าผมเล่นนะโอเค คนใช้มาด้วยวะ เปิดแล้วกัน เอ๊ะ
Enemy detected.
ใครส่องวะ มีคนส่องเรานะเพื่อน ข้างหน้า ไปหนึ่ง เฮ้ยมันศึกแย่งชิงนี่หว่า ตายหมดใช่ไหม เว้ยเว้ยเว้ย 3 2 1ฮะ ดูกันเหี้ยแย่งอะไรกันนักหนาวะ หุ้ย โอ้ของแดงเหี้ย <laughs> ของแดงแจ๋เลยเอ้ยอันนี้ของเพื่อนนะอัน นี้ของผม เฮ้ย สวยอย่างเงี้ย นี่ก็สวยเลยวะ ถอยดิอย่างงี้ถอยดิถอยดิ เอ้ยคุณขโมยทรัพยากร ใครขโมยครับ ผมไม่เคยขโมยแล้วครับ เว้ย เอาดี เอาดีเอาดี เหมือนว่าเพื่อนผมตายแล้วเนี่ย ไปทางนี้ดีกว่าวะตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคน ตอนนี้บ้านผมฝนตก แหกปากได้ครับ เพราะว่าไม่มีใครได้ยินเสียงตอนผมมันฝนตก อันนี้ผมไม่ได้ใช้ไจโรนะทุกคนผมใช้เป็นนิ้วลากเอา ว่าแท็บเล็ตผมมัน ใช้ไจโรไม่ได้นะ แน่นอนครับเวลา เรามีเซตแบบดีๆนิดนึงอ่ะมันแบบจะเล่นง่ายนะทุกคน พูดได้เต็มปากเลยว่าแบบ ผมนี่โคตรเก่งนะทุกคนถ้าผมได้เซตดีๆมาเล่นนะครับอันนี้ก็เป็นแบบ โหมดแบบไอ้นี่นะ หาเงิน มันก็เลยแบบ เล่นง่ายนะครับทุกคน บวกกับผมแรงน้อยไงในไอดีรองนะครับมันก็ ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะ แต่ข้างบนนี้เขาจะบวกกันนะ เช็คกระสุนก่อนขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะเป็นบอทยิงกันนะครับแต่ว่าผมไม่สนใจอะครับ ตั้งมีอะ ไม่สนใจว่า บอทมันยิงกันนะ แต่ว่าแก๊สยังไม่มีคนกดเลยวะ นี่อิ่มๆกันเลยครับทุกคนครับเพื่อนผมก็อิ่มๆกันเลย เอาเป็นว่าเราขึ้นทางนี้ดีกว่านะครับ ทุกคน ทางนั้นไม่น่าขึ้นนะ ทางนั้นบอทเยอะ ผมอาจจะเล่นหน่อยนะครับเพราะว่าiPad เอ้ยแท็บเล็ตนะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยถนัดดิ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยดีครับมันไม่ถนัด เฮ้ยตรงหน้า เหมือนมายิงอะไรกันวะ เฮ้ย เฮ้ยกูโดนยิงอะไร ไม่ใช่ โอ้ก็ โอ้ฟักโอ้ฟัก <laughs> แตก มันเงียบมากอะ เฮ้ยมันยังไม่หมด เอาแล้วเป็นกูหายไปเลย อย่าปล่อยเป็นตายข้างล่างครับทุกคนข้างล่างมีคนนะ ตรงนี้ ข้างล่างมีคนนะสองคนเลย โอ้โหปเต็มเลยทุกคน พระเจ้าบอดที่อะไรเยอะขนาดนี้สัตว์ มันเป็นไม่ได้อะไรทุกคน มันก็วี แต่มันก็มีงงนะทุกคนแบบมันเล่นไม่ได้ขนาดอะไร แม่ โดนสาดจับเลย ไอ้เป็นไรมาดูสมัยดิ โอ้โหมันประกาศแล้วผมหมดสามเลย ครับ สลับครับสลับสลับสลับ เรียบร้อย สลับกระเป๋าดีกว่าเนี่ยมันใหญ่กว่านะทุกคน เบอร์สี่ตายมันตายตรงนี้มันไปไหนอะ โดนใครเก็บอ่ะ เพื่อนโดนใครเก็บเนี่ย กับนอนเฝ้ารากมะม่วงเลย กินได้แล้วนะเพราะว่าอย่าโดนบอดใส่ขาอะไรเงี้ย แล้วกูก็หิวน้ำด้วย ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งละวิ่งละ ตรงนี้จะมีนะ ตาย มันจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่จะมีกงเลยอ่ะ ไม่จะมีกงเลยอ่ะไปเปิดลิฟต์ดีกว่า เฮ้ยกูประกันเพื่อนไหวอ่ะ ไม่จะมีกงเลยใครเปิดซิวะ ขอทดสอบ โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ อ่าฮ่ากลับกันเพื่อน กลับกันเพื่อน มันไม่มีคนแล้วเอ้ย มึงจะป่าทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย ลิฟต์มันปิดแล้ว สวย ปลานี่ออก200,000นะครับทุกคนก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับทุกคนมาอยู่ดีๆเกมผมก็กดไม่ได้นะครับทุกคนเหมือนข้างล่างเขาจะบวกกันนะครับ งั้นผมขอไปแล้วกันนะครับ แน่นอนว่าเขาน่าจะอยู่ในครัวนะทุกคน เฮ้ย แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง สอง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 ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไปไหนจ๊ะ เอ้า มีแค่สองตัวเหรอ โอ้ยเหี้ย น่าจะมีแค่สองตัวแล้วก็กด save ไว้ด้วย เหมือนจะมีแค่นี้จริงๆอ่ะ ทำไมพวกเรื่องเล่นกากอย่างนี้อ่ะ ขนาดว่าไม่ใช้ใจรัวเนี่ย <laughs> โคตรขึมเลย อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย มาใส่เดี่ยวคนแล้วทุกคน มาใส่เดี่ยวกับบอทแล้ว ผมก็ขึ้นบวกแล้วกัน ไม่เหนื่อยง่ายจังหวะ เนี่ยมันดักผมอยู่ครับทุกคนเนี่ยตรงนี้เลย เพื่อนตาย มันวิ่งหายไปไหนแล้ววะ กูยิ่งช้าอยู่ มันวิ่งหายไปไหนวะ เฮ้ย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเหรอจ๊ะ มันอยู่ข้างในนะครับทุกคน มันน่าจะเล็งผมอยู่นะ อ้าวไม่ใช่ เอ้ามันหนีอ่ะมันไปไหนอ่ะ มันอยู่ข้างหน้า โอ้เหี้ย โคตรดีดเลยโอ้ถ้าใจรู้ถ้าไม่มีใจถ้าแบบถ้ามีใจโลนะมึงตายแล้วเหี้ย200,000นับทุกคนมันลดโอ้ หมดเลยเหี้ย เฮ้ย ตอนนี้ผมคิดเกิดตรงนี้อ่ะ ไม่วะทำไมต้องเกิดตรงนี้ ข้างบนมี2ตัวนะทุกคน บอทนะครับ ตรงนี้ตีหนึ่งนะทุกคน เมื่อกี้เห็นกระโดดอยู่ น่าจะดักอยู่มั้ง จะเอ๋ ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราจนเลยมาเล่นแบบไอ้นี่หาเงิน แมปชื่อแมปหาเงินเอ้ยโหมดหรือแมปไม่รู้ เหมือนว่ามันจะไปทางบันไดนะครับเอ้ยทางลิฟต์นะครับทุกคน แต่ว่าไปดูนี่ดีกว่าวะไปดูเซฟ ยังไม่ได้สักตัวเลยตอนเนี้ย เหมือนมันเอาหมดแล้วอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย วิ่งมากด โอ้โห ดีดเป็นม้าเลยสัตว์เอ้ยไม่มีใจโล ไม่มีใจโล กดใจโลไม่ได้ เว้ยเกิดกลัวว่ะ เพื่อนเราเหมือนจะเซตเอธรรมดาครับ อยู่มีข้างบนหัวเราหนึ่งนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เขาเล่นกันละ ชิงไป ชิงไป เฮ้ย ตายหนึ่ง แม่คิดว่ากูไม่รู้ไอ้เหี้ย แป๊บนึง อยู่บนนะครับแล้วก็ข้างล่าง เว้ย ข้างบนใกล้ยังวะ ตรงนี้มา เปิดมา เฮ้ย เหมือนเขาไม่เปิดแล้วเขาวิ่งขึ้นไปเลย ทำไมเอ็งไม่เปิดวะเพื่อน เอ็งไม่เปิดอย่างเงี้ยเอ็งฆ่าหลอยหลังเอ็งได้นะ ปอบกัน <laughs> มันจ้องกูแล้ว ชิงไป ไปอีกลูก ไอ้เย้ยเกือบหลอยหลังได้แล้วทุกคน เฮียมันรู้ทัน เอ้ยกระสุนมันหมดไอ้เหี้ยรู้ทันที่อะไร ไม่มีใครรู้ทันกูหรอก ยกเว้นเพื่อน เอ๊ะมันดักมันดัก เอ๊ะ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  ยิงมาเหอะ เดี๋ยวจะอยู่ข้างในนะครับทุกคน อ๋อตรงนี้ตรงนี้ สองตัวเลยว่ะ เฮ้ยเว้ย อ๋อตาย ว้า กูเก็บสองเองงู โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับใน โหมดนี้นะครับ <laughs> ก็อย่าลืมลองไปเล่นกันดูได้นะครับก็ มันก็แบบ ทำไงอะ มันก็สนุกนะครับแต่ว่า ตายบ่อยนะครับแต่ว่าเหมือนเขาจะไปแบบไม่ระแวงเลยครับทุกคนแบบไม่ดักนะครับเขาแบบวิ่งใส่เลยครับทุกคน ก็โหมดนี้เป็นโหมดที่สนุกมากครับทุกคนก็ลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ติดตามกันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้หิวข้าวพูดไม่ชัดแล้ว นะครับบาย